สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่าน ผมนายรังสรรค์มราปี เจ้าของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ซึ่งทางกศน.อำเภอนามนได้มาสนับสนุน ซึ่งกิจกรรมของผมในพื้นที่ตรงนี้ หก ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบ ตารางวานะครับ มีกิจกรรมที่เป็น สาม อย่างที่เป็นหลักๆ คือ นาข้าว แล้วก็ประมงคือบ่อปลา แล้วก็พืชผักต่างๆ ซึ่งปลูกหลายอย่างหลายชนิด ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้เรามีอาหารไว้บริโภคไว้กินในครอบครัว และหลังจากที่เหลือกินเหลือบริโภคเราถึงจะจำหน่าย ซึ่งที่จำหน่ายตรงนี้จะมีตลาดที่ข้างองค์การบริหารส่วนตำบลหลักเหลี่ยม ข้างๆวัดวิเศษชัยศรีนะครับ วันจันทร์ วันพฤหัสและวันเสาร์ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ ซึ่งในส่วนนี้เราจะทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ถึงกระจายให้ผู้ที่เป็นเกษตรกรและสมาชิกแถวๆนี้ได้เรียนรู้กัน การประมงที่ได้รับการสนับสนุนคือพันธุ์ปลาจากกศน.อำเภอนามน เราก็ปล่อยไปแล้วนะครับ ส่วนบ่อสามบ่อที่เห็นอยู่ข้าง เราจะเลี้ยงปลาเป็นปลารวมปลาเบญจพรรณทั้งปลาเกล็ดเช่นพวกปลานิลปลาตะเพียน แล้วก็ปลาสวาย แล้วก็มีหอยทั้งหอยขมและหอยเชอรี่นะครับ ตามคันคูเราก็ปลูกหลายอย่างนะครับผม เช่นตรงนี้ที่เห็นเป็นลูกก็คือลูกตะขบยักษ์หรือว่าลูกบักเบนก็สามารถทานได้แล้วเราปลูกมาสามปีแล้วนะครับ มีมะไฟบ้างมะเฟืองบ้าง มะม่วงกระร่อน มะม่วงแก้วนะครับ พวกสมุนไพรก็มีสมอเทศ สมอพิเภก ลูกจันทร์นะครับ ดอกอัญชันอย่างนี้ ต้นหม่อนอย่างนี้ เราสามารถนำมาแปรรูปจำหน่ายและก็กินทั้งทานทั้งจำหน่ายได้ มีมะแซวนะครับผม ด้านโน้นมีหมักแซว แล้วก็มะปิง หลายอย่างครับอยู่ตรงนี้ สามารถที่จะเรียนรู้ดูเป็นไม้พื้นบ้านไม้สมุนไพรด้วย ในส่วนนี้ทำให้เรามีสุขภาพจิตดีมีอาหารรับประทานอย่างปลอดภัย